สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งาน Formula Business Intelligence นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์กราฟชาร์ตต่างๆ ที่มีรูปแบบที่สวยงามนะคะ วันนี้เราจะมาพิมพ์ กราฟเส้นนะคะ Line Chart และ Export เป็นไฟล์ BMP ค่ะ พอเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะคะ เราจะคลิกที่ระบบ Business Intelligence ทางด้านซ้ายมือนะคะ คลิกเลยค่ะ เราจะคลิกที่ Business Intelligence อีกครั้งนะคะ คลิกที่ระบบขายค่ะ เราเลือกวิเคราะห์การขายนะคะ วันที่เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 01 01 2552 ค่ะ ถึง 31 12 2552 ค่ะ แล้วกดโอเคเลยนะคะ ระบบก็จะรันให้อัตโนมัติค่ะ เมื่อรันแล้วจะมีไอคอนด้านล่าง ขึ้นมานะคะ ให้เรากดคลิกเข้าไปเลยค่ะ พอระบบขึ้นมาให้นะคะ เราจะลบข้อมูลที่ไม่ใช้เหลือเฉพาะข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เราจะลบ มูลค่าหลังหักส่วนลดออกนะคะ เราจะคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็วางบน พื้นที่ว่างด้านบนนะคะ กดวางเลยค่ะ แล้วก็เราจะลบชื่อย่อสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ค่ะ จากนั้นเราจะคลิกที่เมนเมนูนะคะ เราจะเลือก ชาร์ตนะคะ แล้วเลือก show chart ค่ะ ระบุหัวข้อ เราจะเปลี่ยนเป็น กราฟยอดขายสินค้าปี 2552 นะคะ ชนิดกราฟนะคะ เราจะเลือก Line 3D Graph นะคะ ชื่อสาขาเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อสินค้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กดโอเคเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็คลิกไอคอนด้านล่างเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ export ไฟล์ค่ะ โดยการคลิกที่ Chart อีกครั้งค่ะ เลือก Export ไฟล์ค่ะ แล้วเลือก Image นะคะ เลือก BMP ค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะให้ระบุ directory ที่จะเก็บไฟล์ export นะคะ เราเลือกที่ Drive C ค่ะ เลือก smartbit.win นะคะ กด Save เลยค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน export หรือไม่กด yes เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ